สวัสดีครับผู้ติดตามช่อง YouTube Bigglive ครับ วันนี้เราจะมารีวิวกับ gadget ที่เป็นที่ชาร์จกันนะครับ กับค่ายน้องใหม่ที่มีชื่อว่า VOLTME นะครับ ถึง 2 รุ่น นั่นก็คือ 1 นะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ V2 นะครับ V2 Go นะครับ ตัวนี้ที่มีกำลังอยู่ที่ 75 วัตต์ hour นะครับ และน้องจิ๋วน่ารักนะครับ กับรุ่น Revo กำลัง 30 วัตต์ hour นะครับ มันจะมีดีอย่างไรและราคาเป็นอย่างไร ช่องทางสั่งซื้อที่ไหน พร้อมแล้วไปรับชมได้เลยครับ เอาละครับ ตอนนี้เรามาอยู่กับที่ชาร์จของ VOLTME นะครับ ซึ่งเรียกได้ว่าเป็นอีกที่ชาร์จหนึ่งนะครับ ที่เปิดตัวในปีนี้นะครับ แบรนด์น้องใหม่จากเมืองจีนแน่นอน มันก็จะมี 2 รุ่นนะครับ ก็คือ V2 Go นะครับ แล้วก็ Revo นะครับ เรียกได้ว่าทั้ง 2 รุ่นนี้ก็จะมีความแตกต่างกันอย่างชัดเจน ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาแกะกล่องว่าข้างในมีอะไรกันบ้างครับ พร้อมแล้วไปรับชมกันเอาละครับ เราได้แกะเรียบร้อยนะครับ ขอเริ่มต้นกับน้องเล็กก่อนนะครับ ก็คือ Revo นะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับที่เราแกะมาเป็นสีหวานแหววนะครับสำหรับคนผู้หญิงนะครับ หน้าตาของน้องเขาจะมีหน้าตาแบบนี้ อุ้ยน้องน่ารักอะตัวจิ๋วเดียวเอง น่ารักจริงๆนะครับ ก็ต้องแกะพลาสติกออกมาอีกเนาะสำหรับตัวนี้นะครับก็จะมีให้เลือกหลากหลายสีนะครับ สีที่เราได้รับมาก็คือสีนี่เลยสีชมพูนะครับ เป็น USB C to C นะครับ แล้วก็เป็นปลั๊กนะครับ เป็นขาแบน ข้อดีของมันขาแบนนะครับ ก็คือมันสามารถที่จะพกพาได้สะดวกมากๆเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ยังมีมาตรฐานก็คือ อันนี้จะรองรับกำลังไฟนะครับ อยู่ที่ 3 แอมป์นะครับ ก็ประมาณ 30 วัตต์นะครับ เป็นแกนเทคโนโลยีด้วย ตัวเล็กแค่นี้น่าใช้ แต่ถ้าใครคิดว่าสีชมพูมันหวานไป เราก็มีอีก option หนึ่งนะครับ เนี่ยก็จะมีข้อมูลบอกค่อนข้างครบนะครับ ที่จริงก็ผ่านมาตรฐานทั่วโลกมานะครับ ก็เรียกว่าซื้อได้นะครับ ในกล่องก็จะมีคู่มือนะครับ แล้วก็ใบขอบคุณที่อุดหนุนอะไรประมาณนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ นี่จิ๋วแค่นี้นะครับ นี่แบบนี้เลยนะฮะ แล้วก็เป็นปลั๊กที่มันเก็บได้นะครับ เดี๋ยวเรามาลองชาร์จกันนะครับสำหรับน้องเล็กแบบนี้ว่ากำลังชาร์จไฟของมันเป็นอย่างไรกันนะครับเขาบอกว่ามันรองรับได้สูงสุดถึง 30 วัตต์เลยนะเดี๋ยวเราเอาโวลต์มิเตอร์แล้วก็เสียบกับอุปกรณ์ลองอย่างมากก็คือมือถือและ iPad นะครับพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปรับชมกันต่อครับ นอกจากน้องเล็กแล้วนะครับ ก็ยังมีพี่ใหญ่อย่างตัวของ Vito Go นะครับ ซึ่งที่จริงนั้นขนาดของมันนะครับ เขาบอกว่ามันพกพาได้แต่กล่องใหญ่ใหญ่นะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันว่ากล่องข้างในนั้นจะเป็นยังไงนะครับ นี่ดึงออกมา ปึ๊ด โอ้ มีคู่มือนะครับ คู่มือภาษาอังกฤษแบบนี้นะครับ ซึ่งตัวนี้จะมีกำลังอยู่ที่ 75 วัตต์ hour นะครับ เราเลือกมา แบบนี้ที่จริงอะสเปคมันก็มีให้เลือกหลากหลายอยู่นะครับ ข้างในมีอะไรบ้างนะครับ อันนี้อันที่1นะครับ อันนี้น่าจะเป็นถุงนะครับสำหรับพกพาอันที่2นะครับ คือตัวนี้ครับเป็น Adapter นะครับ ซึ่งห่อไว้นะครับ เดี๋ยวเราแกะออกมาดูหน่อยดีกว่าว่าหน้าตาของมันเป็นอย่างไรนะฮะ รีวิวเราก็ต้องแกะให้ดูนะครับ นี่หน้าตาจะเป็นลักษณะแบบก้อนแบบนี้นะครับ ด้านนี้จะเป็นเสียบไฟนะครับ แล้วก็อีกด้านหนึ่งนะครับ เป็นเสียบ USB Type C ซึ่ง ขอบอกไว้ก่อนนะครับ USB Type C ถ้าดูจากช่องนะครับ มีการบอกว่า 1 2 อันนี้กำลังสูงแน่นอนนะครับ อันนี้นะครับก็น่าจะเป็นกำลังที่ลดลงมาหน่อยนึงนะครับ แล้วก็เป็นแบบ PD ปกตินะครับ ในลักษณะแบบนี้นั่นเอง มีการระบุนะครับอย่าง ด้านข้างตรงนี้นะครับ ก็คือ สามารถที่จะจ่ายไฟแม็กซ์สุดนะครับ อยู่ที่ 60 วัตต์นะครับ แล้วที่เหลือก็จะกระจายกันไป ถ้าเราเสียบแบบครบๆทั้งหมดนะครับ จะจ่ายไฟคือ 45 บวก 15 บวก 15 วัตต์นั่นเองครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้อ่ะเรามาดูกับที่เหลือกันต่อนะครับ ที่เหลือนะครับก็จะมีอันนี้นะครับ จะเป็นสาย USB นะครับมาให้ 1 เส้นนะครับ ซึ่งสายที่ให้นั้นเป็นสายแบบถักครับ แล้วก็เป็น USB C to C ที่มีสายแบบนี้นะครับ ก็คือ fast charge ชาร์จได้แน่นอนนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ ถ้าใครคิดว่าที่ว่าไม่มีปลั๊กนะฮะ ก็เขาก็จะให้ปลั๊กมาให้อันหนึ่งนะครับ แต่ว่าดีครับที่ให้มาแบบนี้ เพราะว่าเราสามารถที่จะเช็คนะครับไฟแล้วก็สามารถที่จะใช้ได้ทันทีแบบ to go นะครับ เคลื่อนที่ได้อย่างเงี้ยครับ นั่นก็คือปลั๊กไฟของมันนั่นเองพร้อมกับตัวล็อกอย่างดีนะครับ แล้วก็มีที่เก็บเพื่อไม่ให้สายนั้นไปข่วนกับอุปกรณ์อื่น ๆ มากมายนะครับ แล้วก็อันนี้นะครับ ขออนุญาตเป็นสิ่งสุดท้ายที่แกะออกมานะครับ นั่นก็คือ กระเป๋า ใช่เปล่าโอ้ยไม่น่าจะเป็นกระเป๋านะครับ อันนี้จะห่อไว้หู นี่ครับมันคือกระเป๋าครับข้างในเนี่ยห่อแบบค่อนข้างดีแบบนี้เลยนะฮะก็คือไว้ใช้สำหรับในการพกพาอุปกรณ์ต่างๆของเราได้นั่นเองครับแม้ว่าขนาดจะไม่ได้เล็กเหมือนกับแกนตัวอื่นแต่ว่าตัวนี้ก็ถือว่าค่อนข้างที่น่าสนใจอยู่เหมือนกันเดี๋ยวเราไปดูทดลองในการชาร์จกันครับว่าเจ้า Voltme นะครับ 75 วัตต์นั้นจะรองรับการชาร์จกับอะไรได้บ้างนะครับเดี๋ยวจะลองชาร์จใหญ่สุดคือ Notebook ครับ เอาละครับตอนนี้เราได้เสียบกับปลั๊กไฟเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราจะลองเอาตัวโวลต์มิเตอร์นะครับเสียบก่อนว่ามันจะขึ้นแบบไหน อุปกรณ์ชิ้นแรกนะครับนั่นคือ iPad Air ขนาด 13 นิ้วนะครับรุ่นใหม่ล่าสุดนั่นเองครับตอนนี้เราได้เตรียม USB Type C เพื่อเสียบนะครับเดี๋ยวเราจะเสียบกันเลยนะครับว่ามันจะขึ้นแบบไหนนะครับ เสียบปุ๊บตอนนี้เสียบเรียบร้อยนะครับ ไฟขึ้นเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราไปดูที่โวลต์มิเตอร์กันว่ามันขึ้นแบบไหน iPad รุ่นนี้ต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่ากำลังสูงสุดของมันเท่าที่เคยชาร์จได้จะอยู่ที่ 27 นะครับ สิ่งที่ออกมานะครับคือ PD 3.0 แล้วกำลังอยู่ที่ 23-24 วัตต์ครับก็ถือว่าแรงอยู่นะครับ ต่อมานะครับ เครื่องนี้ครับ Lenovo Yoga 9i นะครับ เราจะเสียบ USB Type C เข้าไปตัวนี้รองรับระบบ PD นะครับกำลังสุดๆอยู่ที่ 65 วัตต์นะครับ แต่ถ้าชาร์จได้ก็เรียกว่ากราบมาแล้วล่ะครับทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าไฟเป็นยังไงนะครับ มันก็ขึ้นครับแต่ขึ้นอยู่ประมาณ 26-27 ครับแต่ว่าถ้าเปิดเครื่องก็คือ ชาร์จไม่เข้าแน่ๆครับเพราะว่ากำลังไม่ได้นั่นเองครับแต่ว่าทำให้ดูว่ามันชาร์จได้นะครับ แล้วก็ขอจบที่ตัวนี้ครับ Samsung Galaxy S24 Ultra กำลังสูงสุดอยู่ที่ 45 วัตต์นะครับตอนนี้มีไฟอยู่ 74% ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาเสียบกันนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ สำหรับมือถือตัวนี้ ก็เป็นเครื่องที่ผมใช้ประจำนะครับตอนนี้ขึ้นแบบนี้นะครับ ถ้าเราปิดจอขึ้นแบบไหนนะครับเดี๋ยวเรามาดูกัน ขึ้นปิดจอขึ้นคำว่า Super Fast Charge นะครับเรามาดูกันว่าที่โวลต์มิเตอร์จะขึ้นเท่าไหร่ โวลต์มิเตอร์ขึ้นอยู่ที่ PD 3.0 22 วัตต์นะครับกำลังชาร์จไฟก็ได้ 22 วัตต์นั่นเองครับ ก็ถือว่า ตัวนี้ก็ตอบโจทย์ในเรื่องของการชาร์จไฟที่ค่อนข้างเร็วอยู่นะครับทีนี้เดี๋ยวเราไปดูกับพี่ใหญ่กันตั้งแต่การแกะกล่องกันเลยครับสำหรับน้องจิ๋วเนี่ยผมถือว่าใช้ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นสีขาวหรือสีชมพูแบบนี้นั่นเอง แล้วครับตอนนี้เราได้เสียบเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะเสียบโวลต์มิเตอร์ของเราเข้าไปนะครับซึ่งตัวโวลต์มิเตอร์ของเรานั้นก็จะมีหน้าตา เป็นแบบที่คุ้นเคยนะครับหลายคนก็ อาจจะรู้จักตัวของPower C เรียบร้อยแล้วนะครับก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ นี่เดี๋ยวเราจะเสียบกับตัวของที่ชาร์จนะครับ เสียบแบบนี้ปึ้ง ตอนนี้ ยังไม่ขึ้นเพราะว่าเรายังไม่เสียบอุปกรณ์นะครับ เราจะ test ตั้งแต่ตัวแรกนะครับ นี่ครับ Samsung Galaxy Z Flip 6 นะครับ ใหม่ล่าสุดของเรานะครับ ตัวนี้ นี่ขึ้นแบบนี้เลยนะครับ Z Flip 6 นั้นรองรับกำลังสูงสุดอยู่ที่ 25 วัตต์ครับ ไฟตอนนี้เราเหลืออยู่ที่ 54%มันจะขึ้นอยู่ประมาณนี้ครับ 17 วัตต์ ถามว่าแรงไหม แรงครับ ทีนี้ยังไม่พอ เดี๋ยวเราจะมี Tablet แล้วก็ Notebook ตามมาอีกนะครับ ก็ได้แก่ Huawei MatePad นะครับ 11.5S นะครับ ตัว Matte Paper ครับ เดี๋ยวเราจะมาลองเสียบกันดูว่ามันจะขึ้นเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้พร้อมแล้วเสียบครับ ตัวนี้กำลังไฟที่รองรับนะครับอยู่ที่ 22.5 นะครับ ก็ ไม่ได้ขึ้นคำว่า Super Charge แต่ว่ามันก็อยู่ประมาณช่วง ประมาณนี้ครับ อยู่ที่ 12 เดี๋ยวเราจะลองเปลี่ยนพอร์ตดูว่าถ้าเปลี่ยนพอร์ตแล้วสิ่งที่ได้จะเกิดอะไรขึ้นนะครับ และอันนี้ครับก็คืออีกชิ้นหนึ่งที่เราจะ test กันนะครับ นั่นคือ HP Spectre X360 ตัวนี้เป็นขุมพลังนะครับ เป็น Intel Core i7 นะครับ นี่เราสามารถที่จะเสียบแบบนี้นะครับเสียบพึ่งเข้าไปนะครับ ตัวนี้จะรองรับกำลังชาร์จไฟสูงสุดอยู่ที่ 65 วัตต์นะครับ ทีนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะขึ้นเท่าไหร่นะครับ ขึ้นแล้วนะครับ ผมจะยกให้คุณดูนะครับ แบบนี้ กำลังที่มันทำได้นะครับ อยู่ที่ ประมาณ 29 นะครับ เมื่อกี้นี้มันแอบขึ้น PD นะครับ อยู่ที่กำลัง 45 วัตต์ครับ ก็เรียกว่ามันก็แรงอยู่นะทีนี้ผมจะเปลี่ยนพอร์ตเป็นพอร์ตที่อยู่ด้านข้างเครื่องกันบ้างนะครับ ไม่ได้ขึ้นนะครับ แสดงว่าถ้าจะชาร์จนะครับ ก็คือเราต้องเสียบพอร์ตตรงเท่านั้นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวบางทีเดี๋ยวขึ้นบ้างไม่ขึ้นบ้างนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราลองปลดที่ชาร์จออกนะครับ แล้วเราเสียบเข้าไป สายตัวนี้จะรองรับกำลังสูงสุด 100 วัตต์นะครับ เสียบปุ๊บขึ้นไฟแบบนี้แสดงว่าชาร์จเข้าครับ นั่นหมายความว่าโวลต์มิเตอร์เราไม่ได้มีปัญหาครับ แต่ว่าบางทีมันเวลาเราเสียบปุ๊บมันก็อาจจะมีการ เคลื่อนอยู่บ้างนะครับ นี่ แบบนี้เลยครับ มันจะรองรับกำลังสูงสุด 70 นะครับ ก็คือแต่ว่ามันจะปล่อยไฟเนี่ยเอาใหม่ เนี่ยครับเวลาเสียบใหม่อีกทีหนึ่งมันขึ้น 70 และไฟนะครับมันเข้ามาช่วง 30 นั่นหมายความว่าอะไรหมายความว่า Notebook เครื่องนี้อาจจะมีไฟเต็มอยู่แล้วก็ได้นะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าถามว่า เจ้าตัว VOLTME นะครับกำลัง 70 วัตต์นี้สามารถปล่อยไฟได้แบบไหนบ้างและรองรับอุปกรณ์แบบไหนบ้างก็ตามที่เรา test เลยครับ รองรับได้จริงตามที่ใช้งานทุกอย่างเลยนะครับ แต่ว่าถ้าจะให้ Notebook มันได้กำลังสุดๆจริง ๆ นั้นอาจจะเป็นการเปิดชาร์จนะครับ เปิดเครื่องแล้วก็ใช้งานไปด้วยนั่นเองครับ แต่ไม่แนะนำให้ใช้กับ Notebook ที่มีการ์ดจอที่มีกำลังสูง เพราะว่าอาจจะทำให้ชาร์จไฟไม่ได้ครับ โอเคครับสำหรับในเรื่องของคุณสมบัตินะครับ ก็ได้เล่าไปทั้งหมดแล้วนะครับ ก็ทั้งคู่เหมาะกับการพกพา แต่เราจะพูดถึงตัวเล็กก่อนนะครับ Revo 30กำลังอยู่ที่ 30 วัตต์นะครับ เห็นจิ๋วๆแบบนี้ แต่มันมีแกนเทคโนโลยีนะครับ แล้วก็มีให้เลือก 2 สีนะครับ สามารถที่จะสั่งซื้อได้ผ่าน AliExpress นะครับ ราคาเบาๆนะครับ เห็นว่า ก็ประมาณเกือบพันนะครับ หรืออาจจะไม่ถึงก็ได้นะครับ แล้วแต่ช่วงนะครับ ก็สามารถที่จะสั่งได้ ข้อดีเป็น USB Type C ครับ รองรับการชาร์จไฟทั้ง Xiaomi และ Huawei อย่างสบายๆ และอีกอันหนึ่งครับก็คือตัวนี้นะครับกำลัง 75 วัตต์พร้อมกับรูชาร์จที่เรียกว่ามาแบบจัดเต็ม ในเรื่องของความเร็วในการชาร์จผมคิดว่ามันสามารถที่จะรองรับในการชาร์จ Notebook ได้อย่างสบายๆ เพียงแต่ว่าถ้าสมมุติว่าคุณเสียบมันครบเนี่ยอาจจะมีการกระจายไฟแบบ ใช้คำว่าพอร์ตหนึ่งอะเยอะสุด 45 แต่ที่เหลือเนี่ยจะเป็นการ balance นะครับเพื่อทำให้ตัวของ circuit นั้นนะมีความทนทานมากขึ้นนั่นเองครับ ทั้งหมดสามารถสั่งซื้อได้ผ่าน AliExpress นะครับ ผมได้แปะลิงก์ทางข้างล่างแล้ว ใครที่สนใจก็สามารถที่จะกดสั่งได้นะครับ แล้วก็มีรับประกันนะครับ โดยที่เขาจะมารับแล้วเปลี่ยนใหม่ให้นะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็จบลงเท่านี้พบกันใหม่กับคลิปหน้าจะเป็นเรื่องราวในนั้นรอติดตามชมในช่อง Bigglive นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ทางข้างล่างนี้ ได้ใน facebook.com/biggliveblog เช่นเคยครับ